ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาขอค่าปลาทูปู่เนาะครับเนาะ วันที่ 26 เนาะครับเนาะ มาขอค่าปลาทูปู่ แล้วค่าส้มผักเนาะครับ เพิ่นให้มาก็คือ 105 แล้วก็ 69 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางต่างประเทศ มื้อแลงเนาะครับเนาะ แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าปู่เพิ่นทักอีหยังแหน่มื้อนี้เนาะครับเนาะ มอเข้ามาแล้ว สำหรับแนวทางเสี่ยงโชคเฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นสิให้เฮาตัวดีตัวใดสำหรับมื้อนี้ พิจารณาเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อ เบิ่งไปนำกัน วิเคราะห์ไปนำกัน แอดมินก็เขียนให้ตามความเข้าใจของแอดมินเด้อครับเด้อ ตามนั้นครับ อย่าพลาดเด็ดขาดพ่อแม่พี่น้อง ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
หนึ่งล้อบ่เก็บเงิน สิเก็บจังได๋ พอมาล้อเดียวว่าซั่น สิขี่มาจังได๋ก็แบกมาซั่นตั๊ว เพราะว่ามีที่จอดรถ ผู้ใดได้จอดก่อนหมู่พ่อ ผู้ใดได้จอดก่อนหมู่ เว้าใหม่ดูพ่อ เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนให้ว่าเขียนเองจอดก่อน บ่ได้ มหาเฮงจองแล้ว มหาเฮงจอดก่อนเพื่อนเลย จอดเป็นครั้งแรกเหมือนเดิม พ่อพูดคำไหนคือคำนั้น คนเราต้องมีสัจจะ แม่นว่ามหาเฮง
ครับผม
เอ้า ได้เว้าแล้วนี่ พ่อได้ลั่นปากเว้าแล้วนี่ เอ้า ว่าให้มหาเฮงจอดก่อนเมา เอ้า จอดเป็นครั้งแรก พ่อว่าจังซี่ แม่นว่าซั่น อีนางหนักมาอย่างนี้วะ
ค่ะ
เป็นพยานช่วยกัน เออ ถือว่าจอดรัดคิวเขาบ่ได้ดอก เออ บักเสียงเอกว่า ให้ผมจอดก่อนบ่ได้ บ่ได้ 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 เขาได้ว่าแต่บ่ได้ดอก ว่าคำใดก็เป็นคำนั้น
คันขี่ซุมื้อนี่บ่ปู่
คันขี่คุมื้อว่าแม่น คันแรกของมหาเฮง พอมันสี่ล้อคือสองล้อ สองล้อ ว่าแม่นสองล้อ ว่าแม่น อันสี่ล้อนั่นแหละจำบ่ได้บ่
โอ้ สี่ล้อเนาะปู่
อีเฒ่าๆ นั่นแหละ มอนๆ นั่นแหละ อ้าย ว่าบ่จักขับรถแต่ของว่าขี่ได้
แมงมุมเกาะเบิดแล้วปู่เอ้ย
หกหมดแล้ว พอบ่ว่านะ หกหมดคือหยัง มาหกคักหกใน เฮ็ดเฮียนน้อยขึ้นอยู่ก็ได้ ยันผู้ตอดว่าขึ้นไปได้ มาหกคักหกไง ป้ายกับเก้าเหมือนเอาไปร่างแล้ว
อืม
ไปร่างออกได้ ร่างให้มันออกได้ดากมันนะ
ล้างดากมัน
ดากมันแต่ตัว ไปท่องมากับว่าเห็นเลย มันเมาหลาย
อืม
ครับผม
มันไม่ไปขี่ดินก็ ป่าที่เขามามองคักมองเลย นั่นแหละยึดมองดากมันนั่นแหละไปร่างออกดีได้เด้อ ว่าร่างจักเทียได้พอมึง
โอ้ย
เก้ากับเก้าพอ เก้า
<laughs>
ร่างแม่มุมก็เตะ หกกับหก
อืม
จักมันเป็นจังไรจังมันเป็นจังไรร่างให้มันไม่ได้ไหม ถ้าใครผู้ใดจะไปเห็นดากมันไรวะ
หน่อยค่า
ดากมันเมากับเรากับ
ลากอัดฉีดมันก็แพงอยู่เด้ปู่
กระแพงกับตามันตัวก็ไปร่างออกเขาเสียให้ร่างวันดอกไปร่างให้เขาได้เห็นว่ากัน
อืม
ไปร่างให้เขาได้เขาตรงหันมันอยากร่างอยากเข้าได้อยากให้เขาว่า ร่างช่วยให้ได้เป็นหยังดากโลกก็ได้ว่ากันมา
อืม
เห็นว่ามันเก่าก็ได้ก็มีคุณมีค่าอยู่เด้อว่าฉันว่า อย่าปล่อยปากเราได้หลายเถาว่าฉันว่า
อืม
เห็นว่าเท่ากับมีคุณมีค่าอยู่เห็นว่าเท่าก็ได้
<laughs>
ว่าเห็นว่าพอบอกเท่าแล้ว เห็นว่าเขาได้คือ พอที่ไปที่มาอยู่นะ อีนางอยู่ไกลๆกันเออมันแม่อยู่ตู้ว่าฉัน เขาก็ได้โชคนั่งดูได้ล่ะ แต่เขามาหาแห้งในการที่ไม่โชคนั่นละเอาข้ามเก้าเก้านั่นละก็ได้ หาไปร่างไปช่วยออกได้ เขาว่าไปคัดชี้ทวีว่าไหนได้พอ ขอนั่งหลายๆพอ เห็นว่าเท่าก็ได้ เท่าก็มีคุณมีค่าอยู่ดอกว่าฉันว่า
มันคู่หน้ากับคู่หลังเนาะปู่เนาะ
ก็ยังว่าอยู่ดาก
โอ้
อืม
มึงจักว่าดากเลย
ครับผม
เอาดากกะเมา บ่บังคับบ่เห็นแต่ใช้แว่นขยายยังบ่เห็นเลย
เออ
มันดำหลายที่ตัว
มัน อืม
อืม
บ่เสียไปช่องบ้างเด้อ กลับไปช่องบ้างเด้อ
มันจะเริ่มเข้ากุพุ่นแล้วปู่เอ้ย
มันใกล้สิได้ไปบ้านเก่าเมืองหลัง
<laughs>
มาค่ะ
อืม
ก็สิได้ไปเมืองเก่าก็สิไปบ้านเก่าเมืองหลัง ก็ขอให้ร่างจักน้อยได้เด้อ ร่างให้คนเบิ่งจักน้อยได้ก็สิเข้าคุกก็ได้ บ้าจะทันไหมอีก
ครับผม
ขอให้ไม่ชื่อน้ำเขาได้ว่าฉันว่า
อืม
ก็สิไปบ้านเก่าเมืองหลังก็ได้ ก็โปรดพิจารณาญาณในการรับชม อย่าไปใกล้นะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวขี้ดินมันจะขูไถ่
ว้าย ว่าดอก
มันไม่ธรรมดา แล้วเหล็กมันก็จะหักไถ่
<laughs> ครับผม
มันไม่หักไถ่หรอก เบิ่งคักๆ ถอดเบิ่งคักๆ เดี๋ยวจะได้เห็นของดี แล้วก็มาจอดเป็นครั้งแรกเลยเด้อ
ครับผม
ล้างแล้วมาจอดเป็นครั้งแรกเลย ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปาดที่โทษ ปาดที่โทษ แม่นอีหลีติพ่อ แม่นอีหลีติพ่อ
แม่นอีหลีบ่ล่ะพ่อ
ก็แม่น ถ้าตัวบ่แม่นว่าสิเว้า
<laughs>
บ่แม่นว่าสิเว้า บ่เอามาสิว่า ว่าคักมาแน่นะ แม่นบ่อีนางนางนั้น
จ้า แม่น
ว่าคักมาแน่ มาม่วนตอนเฒ่าว่าคือสิตาย ตอนแก่ไผเออ ว่าคักมาแน่ รถก็สิได้ร้องเพลงนี่ รถก็ได้มันเฒ่า มาม่วนตอนเฒ่า มาสิตายตอนแก่ ว่าซั่นว่ารถก็ได้ เฒ่าแล้วก็เปลี่ยนออกก็ได้
เฮ้ย
เนาะ
รถประจำการแล้วปู่เอ้ย
เฒ่าแล้วมันก็เปลี่ยนออกได้ บ่ว่ารถ บ่ว่าคน ปาดคือเฒ่า ปาดคือเฒ่า คือบ่ว่าจังซั่น รถเฒ่าแล้วก็เปลี่ยนต้องพอว่าซั่นว่า หมดประจำการเดี๋ยวนี้ว่าซั่น ปาดคือเฒ่า ปาดคือเฒ่า ว่ามีคุณมีค่าแท้เนาะ ว่ากูว่าซั่นว่า ไปเฮ็ดตอบบอกอยู่ มีแต่ขี้ตมโอ้ย เห็นว่าบ่ขี่มันแล้วก็ว่าเบิ่งจักเทื่อ มันขี้ร้ายขี้ขลาดว่าซั่น ว้าย หาว่าทีนึงออกมาฮ้องไว้ว่านี่ คือว่าเรื่องคักเรื่องแน่ คือว่าเรื่องคักเรื่องแน่ จังสิมาล้างมาช่วย เสียใจมันสายเกินไปแล้ว แต่ครั้งนี้นี่นะ ที่พ่อยังบอกทัน
โอ้ ครับผม
บอกที่พิจารณาญาณในการรับชม เว้าเขาว่าว่าถึงอีพอได้ถือว่าว่าถึง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณในการรับชม เบิ่งแล้วก็มีความเสี่ยงคือกัน เสี่ยงหยังวะที่
เออ
เออ ให้มันขู่ใช้
เออ
มันเก่าหลาย
ครับผม
โปรดพิจารณาในการรับชม คือเก่านั่นน่ะ
ส่องคักหลายขี้ดินเข้าตา
อย่าส่องคักหลายเด้อ ส่องไปส่องมา ขี้ดินขูลง พันธิว่าเป็นว่า อ้าย มันอีหยังเนาะ เข้าตาบ่า พันธิว่า ไอ้พ่อมากันมาแกล้งลูกหลาน พ่อบ่ได้กลั่นแกล้ง มันไม่ได้ขี้ดิน แต่จะมาไปล้างออกซะก่อน ไปล้างออกซะก่อน อันนั้นว่า เออ รถมหาเฮงจอดครั้งแรก ไม่เปลี่ยนแปลง ยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลง บักเสียเอก จอดนั่งได้เขา ขอจอด อยากจอดก็จะจอด รู้ไอ้เขาจอดก่อนเถอะ แม่นบ่
ครับผม
จอดเรียงกันมาใช่ได้จะเป็นอะไรไป
ม
พ่อก็ให้จอดอยู่แต่ของมหาเฮงเป็นคันแรกพ่อก็ว่าจังซี่ตัว สมควรจะเข้าใจแล้วนะ พ่อจอดสิ้นเดือนนี่สิแม่เริ่มสิ้นเดือนแล้วป้ายกลับมาแล้วเห็นปะเอาป้ายกลับมาแล้วได้
ครับผม
เริ่มวันที่26มื้อนะ
เต็ง
เริ่มวันที่26ใครมานะ
ครับผม
ใครมาเก็บเลย
อืม
แต่ที่จอดรถให้เรียบร้อย วันที่1สงสัยว่าคนเขาเต็ม วันที่1ที่เต็มนี่
มันจะปีนขึ้นได้บ่ล่ะปู่ที่สูงแถมหมองจอดก็ได้
เอาเป็นนักสิคืนบ้าได้ คืนได้ง่ายกระดอกกระเบีย
อืมต้องปีนขึ้นไป
ของพ่อครับ เอา
โอ้ปีนขึ้น
ถ้าปีนคืนถ้าตู้เอาว่าปีนคืนก็แล้วแต่ตัว ว่าปีนคืนก็จอดไปถนน จอดไปถนนหนทาง ว่าอยากเสียค่ารถนี่มาทาง
<laughs>
ให้จังไหนเถอะมาทาง เช่นไรบ่ไรเช่นเมื่อไร
งอเส้นอย่างไรนะปู่
จอดฟรีบ่ไร ผู้ใดจะจอดที่ไปจอดที่หัวคุ้ย
อืม
ไปจอดได้ป่า จังงานออกมาก็ได้ คันว่าอยากเสียเงิน คันผู้ใดขับปอเต้ก็เสียถัดตัว
ครับผม
เสียสักการถัดตัวว่าเสียว่าสิได้จอดแม่นบ่
อืม อืม
อีนั่งสมพรมาจังทีล่ะ
ว่าไงล่ะปู่
พอ ลูกได้เสียบ่ว่าแต่ของเป็นเด็กเถอะ
เออ
ป้าที่ได้อีนั่งสมพรหลายให้เสาหลายกระโม
เออ
อย่ามาเว้าอย่ามาเว้า
<laughs>
ลูกว่าเสียว่าได้สิพ่อว่าท่านว่า ลูกว่าจอดกันมาหาแข้งก็ได้ตัวบ่ได้บ่ได้ก็ยังมาตามคิวตามคิวพอบ่ได้ทำเอียงเด้อพอว่า ก็ยังว่าจัดเป็นคิวผู้ใดมาที่หลังก็จอดที่หลังถัดตัวแม่นบ่
ครับผม
เอามาหาแข้งมาก่อนมูอยู่แล้ว ก็ตั้งจอดเป็นขั้นแรกพอกับว่านั่นที่ตัว อีนั่งสมพรมาที่รัดคิวเขาถัดนี่ รัดคิวว่าได้หลังอีนั่งสมพรเออ
<laughs>
มาทีหลังพ่อก็เอาเหมือนเดิม
อืม
ดีพ่อว่าได้หรอก ขั้นทีนี้ขั้นว่าอยากเสียก็ไปจอดจะบวกช่วยคุณพ่อว่าไปจอดไกลๆคุณในป่าคุณงานออกมาเอา ว่าได้หรอกเอา พ่อว่าข้างไหนเป็นข้างไหนดิ ว่าให้เขาจอดก็ให้เขาจอดก่อน ตามกฎกติกา รู้จักว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีกติกาหมดเอา
อืม
แต่สำหรับมือนี่ ที่ออกเอ้ยเผยว่าจ่าว่าจังไหนที่พ่อกะบอกมาดีๆว่าซั่น อากะบอกแต่ดิ ว่าแม่นว่าบอกดิค่าปลาทูก็ให้ไปแล้ว
อืม
ให้ไปแล้วทิพย์บาท ค่าชมพัก5 บาท กินแล้วค่าเยอะค่าเท่า แต่ว่าเหลือขาบแรง ขาบแรงเพราะเขาบอกไปดูแล้วพญานาคเล่นน้ำ เล่นน้ำตก น้ำตกมันมี69น้ำตก69มันก็ว่างวางแท้ ที่จะตั้งฉายาน้ำตก69
โอ้
วันนี้เนาะ
ม่วนล่ะปู่
น้ำตก69 ถามว่าน้ำตก 96 บ่ม่วนเด้อ ถ้าว่าน้ำตก 69 จะม่วนกว่า แม่นนี่ อีนางหนักหน่อย ร่องว่าร่องเด้อ ไปดูน้ำตก 69 ไว้ ที่ว่า ที่ว่าขาวน่ะ เออ ไม่เหมือนใครเลย น้ำตก 69 ป่าที่ท้อมาวางเหมือนแค่อีพอตั้งชื่ออีกเลย ชื่อน้ำตก 69 บ่ได้ตั้งชื่อว่าน้ำตก 165 ชาแนล บ่ได้ว่าจังซั่น มันว่าคล้องกัน สิไปว่าจังไหน น้ำตก 165 ชาแนล ว่าซั่นว่ามันว่าคล้องกัน คันว่าเจี๊ยบ 165 ชาแนล ใครอยู่ มันคล้องกันอยู่ดิเนาะ คือนี่เป็นสิริมงคลบ่พอ เจี๊ยบ 165 ชาแนล เป็นสิริมงคล ดีอยู่แล้วลูกเด้อ ดีอยู่ ของอีนางนกเจี๊ยบก็ดี เออ นางนกเจี๊ยบ 165 ชาแนล ใครอยู่ แต่ว่าอีนางแตงโมละลูกเตอบ่เด้อ อีนางแตงโมละลูกเตอบ่เด้อ มันชื่อว่าจังไหน นางแตงโมพารวย <laughs> ว่ากะว่าบ่คือมึง นางแตงโมพารวยเด้อค่ะเด้อ เออ โปรดสังเกต แล้วก็โปรดวิจารณญาณในการรับชม ว่าจังซั่น อีนางแตงโมว่าคือว่าคือเป็นหยังคือว่าจังซั่น โปรดวิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ คันจังซั่นก็เว้าใหม่ได้บ่ แตงโมพารวย ยังว่าพารวย พอกันยังว่า ยังว่าพาเขารวย ว่าจังไหน เจ๊แตงโมพาโชคทำไม มันหนักมันท่าไหน
จ้าพ่อ
เจ๊แตงโมพาโชค ว่าจะมาพาเขารวย
จ้าพ่อ
อันนั้นพาแต่เขารวย เจ๊แตงโมพารวย เชิญชมเด้อค่ะเด้อ ว่าท่านว่า บัดนี้ก็เว้ามา ช่องเจ๊แตงโมพาโชคนะคะ เวลาหวานวะ เจ๊แตงโมพาโชคนั่นก็ยังโชคขึ้นอยู่ดิ
จ้าพ่อ
มันบ่พารวย มันพาโชค เจ๊แตงโมพาโชคมาแล้วค่ะ ตั้งทันตัว
ครับผม
ว่าก็ดี เจ๊แตงโมพาโชค ว่ามันเจ๊แตงโมพารวย หามันรวยรู้หลายมันว่าเป็น เออว้าว่าคักมาแน่อีพอก็ได้ฮักได้แน่ว่า ว่าคักมาแน่ มาม่วนตาเฒ่ามาคือหาวตอนแก่กูน่ะ เขาร้องเพลงเนาะ แต่ว่าอัลบั้มชุดใหม่ของพอว่าจังท่าน เขาว่าม่วนตอนเฒ่าหาวตอนแก่เขาว่ามาม่วนตอนเฒ่ามาคือสิตายตอนแก่เขาว่า มาเมื่อยเอเรยามขึ้นบันได ว่าคักว่าแน่ ก็ยังว่า
อืม
เขาพาเขาไปเต้นว่า อย่าเขาตายเขาเมื่อยหลาย เพราะว่าจะถึงเมื่อยอีหยังจะถึงเมื่อยอีหยังหนักกว่าชัดเต้นเท่านี้ เฮียแต่เครียดแต่ไรทดออก เพราะว่าหายเงี้ยคือเก่า แต่ว่าเสียเปียกเมื่อ ชุดเอาบนพ่อน่ะเฮ็ดจังไหนหวาน
อืม
พากันไปชักไม้เลิกหวานดำหมด
อืม
ไงกุ๊บมือว่า
ง่ายกรุบเลยพ่อปู่
เออไงกุ๊บไงกุ๊บไปเต้นมือว่า มีท้องกระถามันมาพ่อมันมาพ่อ
อืม
มันมาพ่อค่ายนี่เพราะว่า เขาได้แต่เอามาอีกให้มันครบถามกว่าถัด มันจังพ่อค่ายยังว่า
อืม
เต้นกับมวนรู้จักว่าจะเต้นดูเนี่ย จักมือได้แต่สิพาเต้นอีกด้วย มาเต้นแข่งกับพ่อเราต้อง ผู้ใดมาไหน
อืม
ผู้ใดมาแน่มาสิแก้ว่ากัน ว่าคักมาแน่ จะเอาจักบาททุก จักมัน
จักบาท
ถามเบิ่งบ่เชื่อ
จักบาท จักบาทแล้วพอ
ให้มาหาแข่งเนี่ยละมาเต้นแข่งกับพ่อ
<laughs>
มาคักมาแน่แท้ละสิว่ากึ้ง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 ว่า แห้งที่คักว่าเก่าอ่ะ
เออ
ว่าไม่ธรรมดาเด้แต่จะเช่าแหบแหบนะ
อืม
แต่จะเช่าแหบแหบถือพ่อเมื่อไรดอก
เมื่อยแล้วปู่เอ้ย
เต้นมวนอีหลีนี่มาว่า คักก็ดักคักก็ดักพอได้เลยเอาระวังชุดไหมมาเมื่อวันแต่ถามว่าคือสิตายตอนแก มาคักมาแน่เนาะ อีร่างหนักได้กันถือจากห้วยห้วย แคบคักแคบแม่ แต่กูจูกลางกลางเถ่าหลายเนาะ ไม่ต้องพูดเถ่าเถ่าแต่ว่ากะเถ่านอน เกิดโดนทื่อๆได้ ม้วนคือเก่า ม้วนตอนเถ่า แต่ว่าพอว่าตายตอนแก่นี่ มาม้วนตอนเถ่า แต่ว่าของพ่อหมานตอนแก่ผมนี่ ผู้ใดแต่เบิ้งถึงหมานถึงไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานแล้วลูกเด้อ เอ้า พ่อคือพาลูกหลานมันไปหนาแต่พ่อเฒ่าว่าเป็นเนาะ เฒ่าแล้วว่าได้เฒ่าแล้วเลยเด้ เฒ่าแล้วก็ยังเฒ่าคือเก่า ว่าได้เฒ่าร่วงเฒ่าแล้ว พาลูกพาร้านเฮ็ดพาลูกพาร้านทาน พากินพาท่านพามวนพางินสัตว์ตัว ค่อยเป็นค่อยไปผู้ใดเบื่องบ่ทั้งดีอดเอาทักครับ เดี๋ยวพอเบิ้งพอแง่งดูอธิษฐานจิตเอาแล้วลูกเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคน ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย สิ้นเดือนนี่ก็สิได้อีก ได้อีกคือเก่า ค่าบ้านค่ารถ พ่อพิจารณาด้วย พิจารณาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพ่อตัดสิน ค่อยเป็นค่อยไปแล้ว เพราะเป็นหยังแบบว่าตายหรอก ว่าตายหมดโลกหรอก พ่อก็สิตายหมดโลกแล้ว ว่ากันมา โรคโควิดก็มา โควิด-19 ก็มา โรคโควิด-19 กำลังเข้ามานะพ่อนะ คนมันจะรอดไหมเนี่ย ว่าทางมา เป็นหยังสิว่ารอด เป็นหยังสิว่ารอด โควิด-19 เป็นหยังสิว่ารอด รอดแท้แน่นอน เนาะ บัดนี้พ่อสิว่าจังซี่ได้บัด มันเป็นหยังมันคือยากนะ ยากแต่นำโควิด-19
ครับผม
แต่โควิดใหม่ เอาโคให้มันหวิด โควิดเท่าเราเป็นหยัง บ่ต้องเอา 19 หรอก คัน 19 มันบ่หวิด คัน 20 มันจังสิหวิด ดีบ่ ดีอยู่ดิ พ่อว่า ดีอยู่ดิ เอ้ย นางนางเราเห็นดีเห็นงามนะบ่
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ โควิด โควิด ใกล้จะหวิด 20 ใกล้จะหวิด โรคโควิด กับโรคใกล้จะหวิด อันนั้นโคมันหวิด มันสิตั้งชื่อว่าจังไหนเนาะ โควิด ควายหวิด
<laughs>
แต่คนบ่หวิด อ้าว ว่าชื่อว่าจังไหน โรคควายหวิด ควายหวิด แต่คนทำไมไม่หวิด อันนี้เป็นโรคคนหวิด เอ้า เฮาตั้งชื่อใหม่เนาะ โรคคนหวิด 20 ของเขาโรคโคไม่หวิด 19 ของเราโรคคนหวิด คนหวิด คนหวิด 20 นี่คือการตั้งชื่อไว้ โค โคเขาเอิ้นว่าควาย ควายหวิด แต่ทำไมคนไม่หวิด บัดนี้เราต้องเอาคนให้มันหวิด คนจะหวิดได้ ต้องเป็นเบอร์ 20
คือรอด
ต้องเป็นเบอร์ 20
คือรอดเลยแม่นบ่ปู่
รอดถ้าตัวเบอร์ 20 คัน 19 มันบ่หวิดเนาะ
ครับ
บัดนี้โรคใหม่ โรคคนสิหวิดบัด ถ้า 20 คือหวิด แต่ 19 ไม่หวิดตาย ตั้งชื่อไว้อีกแล้ว ตั้งชื่อไว้อีกแล้ว อีพ่อ
ครับผม
ไม่มีใครสงวนลิขสิทธิ์นี่ล่ะ แม่นบ่ มีไผบ้าง สงวนลิขสิทธิ์โควิด-19 ไม่มีใครสงวนลิขสิทธิ์เลย มีแต่คนตายทั้งนั้น
ครับผม
เออ ท่านโรคไหมพ่อ คนวิด 20 โรคคนวิด 20 บาจังสีต้อง ไตเติ้ลขึ้น <laughs> มาคักมาไหน โปรดวิจารณญาณในการรับชม คนวิด 20 บ่แม่นคนวิด 19 เด้ ตั้งชื่อใหม่อีกแล้ว คิดพ้ออีกแล้ว
<laughs>
คิดพ้อ มาคักมาแน่เนาะ คนวิด 20 โรคคนวิด 20 เอ้า มันคือฮิตโพดฮิตเกินแต่ 19
ครับผม
เปลี่ยนใหม่ก็ได้ตัว แม่นบ่ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ
ไม่มีใครมีปัญหาเลย
บ่มีแล้วปู่ว่าแต่วิด
นั่นน่ะ มันต้องวิด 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 มันต้องวิด
ครับผม
มันต้องวิด รถแดงพ่อก็พาขี่วิดอยู่นะ วิดแท้แน่นอน วิดแท้แน่นอน นั่นน่ะ พิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ หมดแนวถามไปบัด หมดแนวถามแล้ว เอา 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 ลูกกินน้ำมะพร้าวอีกแล้ว ปาที่เท่า ปาที่เท่า คัดใจเว้า คัดใจเว้า
ค่ะ
เว้าไปเว้ามาหลาย มันก็ลืมซะตัว ไม่หกหรอก จึงระมัดระวังดู
เลขท้ายสองตัวมันตัวใดมัน
ตรงนั้นมันแน่นอนแต่ค่ะ
ครับผม
เว้าดีๆ เจ้าค่ะ คนเด็ก 20 หรือเปล่าพ่อ
ใช่
หรือว่า 19 พ่อ พูดมาดีๆ นะ
ครับผม
หรือจะเป็นดากรถ
<laughs>
บอกมาดีๆ ขนดีพ่อเอ้ย
ครับผม
รถจะขี่ขึ้นหรือขี่ลง
ครับผม
ต้องขี่ขึ้นสิ
โอ้ รถขี่ขึ้น
ถ้าไม่ขี่ขึ้นมันจะได้ขึ้นหรือล่ะ ขี่ลงมันไม่ได้ มันต้องขี่ขึ้น มันก็แค่นั้นเอง แต่ข้างหน้านั้นแม่นบ่ล่ะพ่อ แม่นบ่แม่นก็ตาม ขอให้มันดากขึ้น <coughs> เอาดากมันขึ้นไป ขี่ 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 ขี่ขึ้นมาแล้ว ขี่ขึ้นโน่นเห็นบ่เขียนป้ายไว้แดงๆ
ครับผม
เอาที่จอดรถหอเป่าที่ปลาขาว แดงจึ่งขึ่ง เอามาจอดเลย เอามาจอดเลย เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ แต่ว่าพ่อสิได้เขียนใหม่อีกอ่ะ โอ้ย ทำไมหลายอย่าง
เขียนอะไรอีกล่ะปู่
โรคคนบิดนั่นแหละ
โอ้
เขียนโรคคนบิด ถ้า 19 ว่าเขียนน่ะ ขี้คร้านเขียน
ครับผม
เขียนใหม่เนาะ โรคคนบิด 20 ว่างหันน่ะเฮ้ยเก็บผู้ละ19 บาท
ครับ
มันบ่ดีว่าจันมา มันตรงกับโควิด-19ว่าจันมันบ่ดีว่าจันมา มีคนมาฟ้อง
ครับผม
เขาเรียกว่า
อืม
เอาคนวิทย์20เข้าไป ขั้นเก็บ19ว่าได้กับเก็บ20เข้าไปเนาะ
ครับผม
มันจะมาได้ทอดน่ะเนาะเอา20 ก็เอา 20น่ะเอา20ไปเลยให้มันเรียบร้อยไป
แม่นปู่
เพราะมันใกล้จะถึงวันที่ 1แล้ว
อืม
เอา20ก็เอา20แค่นั้นแหละเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องทอนไม่ต้องเกินเด้อ
ครับ
ว่าหันถ้าเกินเกินขาดขาดผ่านผ่านมึงเพราะเป็นทางเนาะ
แม่น ครับผม
ให้19แล้วเขาจังสิให้20อีกเพราะมันหนัก
อืม
พอเฮ็ดไม่แหละได้ไปมาไม่แหละคิดไม่แหละ เอา20กับพ่อเนาะ
ครับ
เอา20มาหาเฮงกับใจ20ไปเลย
ครับผม
บักเสียเอกมากก็เอา20อีนั่งแต่งมากก็เอา20ขั้นให้19มาดีว่าเอาแล้ว
อืม อืม
19ว่าเอาว่า
อืม
เท่าเอาแล้วขี้ข้านเท่า
อันตรายเนาะปู่เนาะอันตรายเนาะ 19เนาะ
มันอันตรายโรคโควิด-19นะมันอันตรายต้องเอา20มันค่อยจะมี
<laughs>
ถูกต้องไหม บ่หน่อยบ่หลาย
ครับผม
บ่มากบ่ไม่ เท่านี้พ่อ ต้องข่าว เอาเรื่องเด็กไม่แห้งหรอก
ครับผม
ให้ไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อมึงนี่ให้ร่ำร่ำรวยๆให้ร่ำร่ำรวยรวยถึงหวยทุกคน ได้ถือตั้งผู้ชื่อนั่นแหละ
อื
ผู้ว่าชื่อกับเบิ้งคือเก่าเอ้าตั้งใจนะลูก
ม